แอบดูแมวป่วยกันค่ะ หลับหรือยัง หลับแล้ว หลับสบายแล้วครับ ได้อยู่กับต้นไม้ ได้อยู่กับธรรมชาติ ผู้พิทักษ์รักธรรมชาติตัวจริงครับ ออกข้างนอกนี่ จมูกแดง หูแดง แขนขาแดงไปหมดน่ะ สดชื่น แฮปปี้สุดๆ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกค่ะ เพราะว่า รู้สึกอาการ ยังไม่ดีขึ้นเลย ก็ยังต้องพบหมออยู่บ่อยๆ แล้วเดี๋ยววันจันทร์นี้ก็ต้อง ไปหาหมออีก แต่ถ้าปกติถ้าเขาสบายดีก็จะพาเขาออกอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 3 หรือ 4 ครั้ง จะเป็นช่วงเช้าประมาณสัก 6 โมง เป็นแมวที่ชอบจริงๆเลยธรรมชาติเนี่ย เดี๋ยวขยับให้ เดี๋ยวขยับต้นไม้ให้ ไม่กวน ไม่กวนครับ ขยับต้นไม้ให้ หายได้แล้ว คนจะไม่ไหวแล้วเนี่ย คนจะป่วยแล้วเนี่ย